ก็ยังเขาเจ้าเขี้ยดอก
สามดอกนี้แฮ่งงาม
งามก็นะ สวัสดีค่ะ พบพอกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ วันนี้สาวภูไทพามาเลาะป่าค่ะ หาเห็ดไม่ทันได้เคยเก็บหลายปานใดค่ะ
มาซ้ำลองเบิ่งเนาะ
เมื่อวานนี้ได้มีหลายได้แต่ดอกบาน
อืม
วันนี้ก็เลยเรามาเลาะเบิ่งดอกจุ่มๆเบาคือเพิ่นละพอ
หามันสิเห็นเนาะ
<laughs>
อยากเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยอยากเห็นแบบว่า มันงามไหม
อันเห็ดที่เว้านี่คือเห็ดก่อแดงนะคะก่อแดงใหญ่นะ
เห็นแต่ช่องอื่นเพิ่นเก็บมันงามคัก
สะอ่อนเพิ่นค่ะ ก็เลยมาหาเลาะเบิ่ง
อืม ไปไปลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้เราสิได้บ่
จ้ะ
ไปครับ
เห็ดตะไคร้จ้ะ
เอาเบิ่งเห็ดอันนี้ อืม
ก็ยังเขาเจ้าเขี้ยดอก
โอ้ย งามขนาด
อือหือมาพูดไทยคือเห็นค่ะ
โอ้นั่นๆๆๆโอ้โฮเบิ่ง แดงๆ
คือแดงๆบ่
อืม นี่
เห็ดปวกก็ฮอดไม่ได้ถ่าย เป็นหยังจังไม่ได้ถ่าย
หมดลิ้นหลายพี่น้อง ย้านหมดลิ้นตอดบ่าวสองแม่
ตอดเบาผู้ใด
<laughs> งามกะด้อ
งามเนาะดอกก็แข็งแข็งไหม
เด้อ อ๋อ งามแท้อันนี้
โอ้
สะแล้วบัดนี้ อืม หาอีกก่อนพี่น้อง
เห็ดตะไคร้งามเนาะ
อืม
เก็บให้ดีมานำทางพร้อม
คือเพิ่นเลย โอ้ย โอ้ยคืองามแท้
พระเจ้าเขี่ยไปเลยเด้
บ่เป็นดอกหนึ่งบ่
เห็นเขาอัน เห็นเขาปาดตีนห้อยเขาปาดตีนไปแล้ว
โอ้เขาเอาแล้วบ่
แม่น
โอ้บ่าวภูไทท่านได้เห็นอยู่ อยากเห็นเด้
อยากเห็น อยากเห็นก็ต้องเขี่ยดิ
อืมหาอยู่ เนี่ยต้องย่างไปแปลกๆเนาะ
พระเจ้าก็เขี่ยทำไมเนี่ย
เออพูดเดี๋ยว
ที่บ้านล่ะนี่นะใช่เหรอ
เราต้องรู้จักหม้อง อืมเกือบล่มสระมึงอะ
เขี่ยไปเขี่ยมาจนพอบ่
เออเป็นสปริงเลยได้ดีดปิ้งเลยเคลียร์โอ้แน่นอนครับ ได้ยินแต่เสียงเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปตะพี่กับงามพี่น้อง โอ้โหก้อนหิน
ตายแล้ว
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ยานเหยียบบ่
เออ โอ้โห งามอยู่งามอยู่ จักดอก
เห็นมันอยู่ในสี่ แต่ดอกนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
พวกกินแล้วดอกน่ะ
เป็นดอกนี้ก็
อืม
แค่แต่ดอก
อืม อื้อหือ เกิดมากระเทือที่สองเนี่ยได้เก็บมัน
พี่พี่ดอกนึงพี่
ใช่
พูนพูนพูน
โอ้
มันงามเนาะ
แม่มันแข็งเพราะมันงาม
คุณอ่ะโอ้ดอกไก่ เจ้าอย่าปาดเจ็บบ่
โอ้โห มันแน่นรู้สึกว่าแน่นขนาดมันบ่ขามันนี่
บอดบอดแล้ว
โอ้ยหามันก่อนหามันก่อนสาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
สากคน
โอ้มื้อนี้สาวบ่ได้เห็นดีตัว บ่าวภูไทยังบ่ทันเห็นเห็นแต่ จุ่มแรกเลยอะ โอ้
อืม
อืม นี่พี่น้องบ่เนาะของเธอนี่
พระเจ้าเขี่ยได้ดอกนี้
บ่
มันเป็นโพนแล้วเป็น
แสดงว่า เขาเคยเอาหม้องนี้
เขาไปเจอ
ได้ เอ้าก็เห็ดก่อตัวนั้น อ้าว ตรงขามันพู้นน่ะ โอ้ยก่อหั่นล่ะ
เขี่ยเขี่ยไปเขี่ยมาหลายรอบแล้วเด้
บ่
แม่น
มันก็เป็นดอกเดียวเนาะ
เป็นสองดอกได้ดอกนึงแต่มันเป็นดอกที่ร้ายไหม เป็นดอกน้อยๆไหม
อืม
โอ้นี่ไง
โอ้
โอ้ย งามคักเนาะ
แม่ โอ้โห เราพุทธคยานถูกมองแล้ววะ โอ้พอดีอยู่ใต้นี้ ได้หลายกว่าเมื่อวานนี่เนาะ
แต่มันได้ดอกดอกจะรูจะรูทั้งหมดเลยดอกจะรูจะรูดอกตุ่มๆ
โห ไก่หมูดอกนี้ สักดอกวะ
สาม
สามดอก
อืม ลงดอกแรกก่อน ลงดอกแรก
นี่เด่น
มีดอกที่สอง ลงดอกที่สาม
โอ้
เมื่อวานมันคือบานมาแล้วมันมันก็เลยจะดอกจะดูเนาะ
เดี๋ยว คนละป่าให้ไป
โอ้ย เบิ่งสาวผู้ไทยมันนี่นะ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกที่ว่าได้เก็บหลายขนาดนี้ สาวผู้ไทยว่าเห็ด
จังเฮ็ดบ่เลย
เห็ดนาแหละ มันนี่ก็คือเป็นเห็ดก่อน้อย
เนี่ย จัก
โอ้ยลูกมันที่มันนำเป็ดแล้วเนาะ
อืม
ฮึ
เอาเปล่า โอ้ หัวดอกกระยะเนาะมันงาม คุณอ่ะ
ตุปุอยู่เนาะ
แม่น
น่ะ ขามแน่นขนาดเลยเห็ดอันนี้นะ
โอ้กูอุตส่าห์กลายไปแล้วเนาะ ไม่พูดเลย
เห็นหอยเข้าเจ้าเคก็เลยทำมาเคลงกัน เข้าเจ้าได้ไปอยู่ดอกหนึ่ง เห็นเห็ดถ่านอยู่ใส่ล่ะมีอยู่หันเห็ดก่อนะ
อ้าวเห็นแล้วมองนี่แหละ
เขาต้องเขี่ยเบิ่งเลย
งามขนาดอืม
นี่นานี่นานี่นา
เออ
เป็นอะไรบ่าวภูไท <laughs> ไปหอดใส่บางอย่าง
งามขนาด สุดคำบรรยายย่างลงไปลุ่มมา
อืม
อืมถือว่าประสบผลสำเร็จได้อส่ำนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับแบบว่าคนเนาะ
คนมีในมีหูจักมองหา
อืมบ่จักป่ามัน
ดอกน้อยกำลังจะเห็นเนาะ
อืมน่าจะพอสามดอกนี่แฮ่งงาม
ขานะมีความแน่นแห้งแห้ง
อืม
สะออนเห็นเจ้าของในบ้านนี้ <laughs> โอ้โห
เกือบไม่เห็นบางอย่างนี่
สะออนไม่ค่อยสิ ฮะ
เกือบไม่เห็น
ผู้นึงเขียผู้นึงเขียแดงๆบ่
อืมใต้ใบตองคักคักเห็นบ่
ได้สองดอก
ล่มบ่
ล้มเขี่ยล้มอยู่นี่ละมันต้องอยู่ในเงาไม้เป็นแบบนี้มันต้องค่อยๆเขี่ยไปขนาดคอยเลยได้นี่
อืมสระเนาะมันต้องต้องสระหัว
มันอยู่ใต้ตองใต้ตองใบตองมันหนาเราต้องค่อยๆ
ย่างมาอยู่ข้างทางพี่น้อง
งามขนาดดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ
ใครอยู่บ่เห็น
เขาเฮาป่าเมื่อแต่เขาไม่ย่างทาง
เมื่อวานนี่ก็ได้ดอกหนึ่งวะแถวนี้บ่
แถวๆนี้แหละมันขี่หามันมันมองนั้นบ่
อืม จังหวะมาเบิ่งผลงานเรามื้อนี้
มีแต่ดอกงามๆมานี่เป็นครั้งแรกที่ว่าที่ได้หลายปานนี้เนาะ
แม่น
ปีกายนี้ได้เก็บสามดอกสาวภูไทนะ
ฟืนพร้อมตายหั้นก็ได้
ดีใจกับเขาไม่เคยได้เก็บขนาดมาก่อนเลย
มื้อนี้ก็ดีใจ
เมื่อวานนี้ก็ว่าได้หลายแล้วได้ห้าหกดอกก็ได้หลายแล้วมื้อนี้ก็แห้งได้หลายมื้ออื่นต้องได้หลายกว่านี้
ในการ แม่น อืมบ่แม่นหยังดอก
อย่าสัมผัสรสชาติใหม่
อืม
ของการเก็บเห็ด
แม่นมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดแต่เอาส่ำนี้ซะก่อน มันเบิดเท่านี้
มันหมดเท่านี้ <laughs> มันมีหูจักป้ามันขายางไปเรื่อยๆนี่ก็ได้
เอานี่ละส่ำนี้ละพอได้แกงพอได้กินพี่น้องเอ้ยพอได้หาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใดว่ามันยากมันง่ายจั่งใดเนาะไปเพื่อสิเห็นเดาไปพี่น้องเอ้ยหาเราบ่รู้จักก็ได้
เดาซุ่มๆไป
แม่นครับ ก็ถือว่า อืม
ดอกสดๆมันเป็นแบบนี้เด้
ได้ได้การ ได้กิน ได้แกงมากๆพู้นล่ะ คักอยู่ สิเอาไปกินลองเบิ่ง ยังทันได้กินเลยเมื่อวานนี่
บ่าวภูไทว่าเฮาส่งแข็งพุ่นไว้
ช่องแข็งแล้วก็ขายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขายตาม ตามแถวบ้านน่ะแหม บ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ไม่ได้ส่งส่งนี้มันขนส่งมันช้าค่ะบ่าวภูไทก็เลยไม่ส่งเลย
ครับ ก็เลยแบบว่าขายถุงละซาวแถวบ้าน
ตัดปัญหา จ้ะ
พอได้ค่าขนมให้เด็กน้อย
พอได้ค่านมค่าขนมพอน้องพักผ่อน
เจ็ดสิบแปดสิบบาทประมาณนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับ
<laughs> เจ็ดสิบแปดสิบ
มื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน สิพากันกลับก่อนบัดนี้ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ